ครับ สวัสดี FC นะครับผมเนาะ พี่ป้าน้าอา พ่อพ่อแม่ทั้งหลายที่ตามลาวสตาร์วีไอพี กาชาดลาวประตูชัยนะ วันนี้ผมมีแถมอีกลาวหนึ่งก็คือสันติภาพนะครับ สำหรับกาแฟยามเช้าสองรอบนะ ประชาชนดูนิดนึงนะ ดูเหมือนมัน <laughs> ถ้าเจาะ 5 มันจะพอไหมช่องอ่ะ น่าจะพอนะ ไม่แน่นะ เดี๋ยวผมจะลง อาจจะเพิ่มประชาชนนะ รอดูอีกวันหนึ่งเนาะ ตรงนี้อาจจะพอนะครับ ข้างบนก็จะเป็นสตาร์วีกาชาดเหมือนฮานอยนะครับ เพิ่มแนวทางให้เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะ เมื่อวานลาวสตาร์วีไอพีนะครับ สตาร์วีไอพีเป็นจังใดแน่เนาะ 60 483 60 เข้าเด่น 6 ครับ 60 483 482 ใช่ไหม อุ้ย 482 เกือบ 3 ตัวนะครับ นี่ มันออกตรงนี้นะครับ ตัวที่ผมไม่ได้เจาะให้เนาะ ก็ออก 82 เนาะ เสียดายเนาะ 60 มี 61 นะครับ 51 61 ก็ออกไปที่ 85 ถ้าออก 582 นี่แหลมเลยนะ เสียดายมากเลย สตาร์วีไอพี <laughs> กาชาดล่ะ กาชาด 19023 อุ้ย เน้น 919 นะครับ มา 19 นะครับ นี่ตัวเจาะมีไหม มี 1991 ครับผม ตัวกลับ โอ้ย สามลาวนี่เอาอยู่หมดเนาะ มาเด่นพลาดเกือบ 3 ตัว ส่วนกาแฟยามเช้าของหวานไปแล้วสองรอบ กาแฟยามเช้านะครับ หลังจากที่ตื่นขึ้นมาเป็นยังไง เน้น 8 9 5 6 6 8 มี 8 เด่นผมเน้นเลยนะครับ 668 มีไหม มี 86 ชุดเน้นด้วยนะครับ ผมเน้น 8 82 86 89 ก็มาที่ 668 นะครับ 668 อ่ะ แสดงว่าเข้าสองรอบนะครับ นี่เข้าสองของรอบนี้ตัวเจาะนะ ส่วนเด่นนะมา สตาร์วีก็มานะครับ อุ้ย สามรอบนี้แหลมเลยนะ ใครตามรอบดึกกับกาแฟยามเช้านะครับ ก็หวานเจี๊ยบเลยกาแฟเนาะ 8668 หกชุดผ่าน <laughs> เอามาดูกัน วันนี้ผมแถมสันติภาพให้อีกรอบหนึ่ง รอดูประชาชนนิดนึงนะ ประชาชนผมขอดูอีกวันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้เช้าถ้ามาก็อาจจะเพิ่มตารางให้ <laughs> โดนเลยนะ เอาใครที่ตาม เอาของหวานรอบดึกก่อน ของหวานรอบดึก สตาร์วีไอพีนะครับ วันนี้เขาก็จะเด่นไปที่ 89 นะครับ 81 82 83 84 91 92 93 94 นะครับ ถ้าตัวเล็กขยายเอานะครับ ส่วน 3 ตัวนะครับ 083 ผมเขียนตัวเล็กไปหน่อย 083 นะครับ 83 92 93 เน้น 8 รอง 9 นะครับ 83 เมื่อวานออก 82 นี่อาจจะเป็น 83 92 93 นะครับ ชุดเน้นผม 3 ตัวเม็ดเดียว 083 นะครับ 083 กับตัวนี้นะ ผมให้อีกชุดหนึ่งนะ 2 ชุดนะ 183 นะครับ 3 ตัวแตก 083 183 เอา 81 ด้วยชุดหนึ่ง 81 ชุดเด่นนะครับ 81 91 ตามนี้ครับ 91 92 93 81 83 นะครับ เด่น โอเคเนาะ สวยงาม วันนี้ 083 183 นะ น่าจะเป็นชุดนี้ <laughs> ส่วนลาวกาชาดนะครับ กาชาดวันนี้เขาเด่นที่ 89 นะครับ ตัวเจาะนะ 82 84 87 80 92 94 97 90 3 ตัวนะครับ 248 นะครับ ชุดเด่นก็จะเป็นชุด 82 84 94 82 84 94 เน้น 8 รอง 9 เหมือนกันครับตัวนี้ ทีนี้ไปถึงลาวประตูชัยรอบเช้า อันนี้ของหวานรอบดึกนะครับ ลาวประตูชัยรอบเช้านะครับ ประตูชัยวันนี้จะเด่นที่ 56 นะครับ ตัวเจาะนะ 50 53 56 58 60 63 นะครับ 66 เบิ้ลนะครับ 3 ตัวนะครับ ผมมองไปที่ 650 กับ 658 จับให้ 2 ชุดเหมือนกันสำหรับ 3 ตัวนะครับ 650 658 อันนี้จับชุดเดียว อันนี้ 2 ชุด ก็มองดูตัวเลขมันสวย 650 658 นะครับ ชุดเด่นนะครับ จะเด่นไปที่ 50 58 56 แล้วก็ 60 ส่วนสันติภาพนะครับ สันติภาพวันนี้จะเด่นไปที่ 45 นะครับ ชุดเจาะนะครับ 42 44 46 52 54 56 3 ตัวนะครับ 544 เลขเบิ้ลครับ 44 46 54 56 เด่นที่ชุดนี้ครับ อ่ะ ก็ขอให้มานะครับ ลาวสันติภาพ ซึ่งเป็นกาแฟยามเช้าที่เสิร์ฟหลังจากประตูชัยนะครับ ให้เนาะ กาแฟเสร็จก็ไปทานอาหารหวานๆ <laughs> ทานอาหารรสอร่อยแล้วกัน เดี๋ยวประชาชนขอดูอีกนิดหนึ่ง ดูอีกวันหนึ่งนะครับ ถ้าแนวทางดีจะลงเพิ่มขึ้นมานะครับ สำหรับใครที่ตื่นเช้ากาแฟนะครับ ก็คือจะได้ตาสว่างเนาะ ก็ประตูชัย ลุ้นประตูชัยเปิดหัวแล้วก็ไปที่สันติภาพนะครับ อันนี้รอบดึกนะครับ ก่อนนอนฝันหวานนะครับ ฝันหวาน สามตัวชอบชุดไหน สองชุดนี้เลยนะ ไม่ 083 183 ส่วนกาชาดขอเป็น 248 ก็แล้วกันนะครับ สามตัวแตก โอเค โชคดีครับผม